สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงกันนะคะ ที่ช่องหนูแดงพระนครค่ะ วันนี้ค่ะนำรถ Next Gen ในรุ่น Sport Gear Auto นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ มารีวิวให้ดูเลยนะคะ แต่สำหรับสีส้มคันนี้ค่ะ เขาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง เดี๋ยวหนูแดงพาพี่ๆมาดูกันเลยค่ะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ จุดแรกเลยค่ะ เป็นกระจังนะคะ ทรงยอดฮิตทรงแรปเตอร์นั่นเอง เรียกได้ว่าทุกคันจะต้องเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เป็นโทนสีส้มของตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งเนาะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ดูอยู่ไม่รู้จะใช้สีอะไรนะคะ ก็สามารถใช้สีแบบนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้าค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เป็นไฟเดิมๆนะคะ ไฟ แอล อี ดี ทรง C-clamp นั่นเอง ครอบไฟด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ดวงตาของรถนะคะ ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขึ้นมาที่ด้านบนกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับด้านบนนะคะ ติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตรูปแรดนะคะ รูปแรดสีส้ม สีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีสกู๊ปช่องลมนั่นเองค่ะ ที่ติดแบบหลอกๆ ให้แบบว่าฝากระโปรงดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ แค่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่าค่ะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ยกอะไรเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมๆเลยค่ะแม็กยางนะคะ ก็เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางมอนสเตอร์นั่นเอง ยาง เอ ที ค่ะ ยางสเปคอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ไม่ต้องยกอะไรเลยค่ะ แม็ก Oasis นะคะ สีดำตัดสีแดงนั่นเองค่ะ นี่เลยขอบ สิบหก นะคะ หล่อๆแบบนี้เลย ยางก็สไตล์ออฟโรดเลยนะคะ แก้มยางใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไปไปดูด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่าสำหรับ Nextgen Sport นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปไม่ได้เปิดเครื่องนานแล้ว ขออนุญาตพาเปิดเครื่องสักนิดนึงนะคะพี่ๆ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ หนูแดงสามารถยกฝากระโปรงได้สบายเลยค่ะ เพราะไม่ได้ยกเนาะ มันก็จะเปิดได้นะคะ เดี๋ยวพาดูกันดีกว่า มาค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าหนูแดงจะยกขึ้นหรือเปล่านะวันนี้ อึบ จะต้องเขย่งนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูภาพรวมนะคะของห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นภาพรวมของห้องเครื่องของตัว Next Gen นั่นเองค่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ฝั่งนี้กันก่อนเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะจะเป็นส่วนรวมนะคะของของเหลวนั่นเองค่ะ จะไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ นี่ แล้วก็ด้านหน้าของเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นพัดลมไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งการทำงานของเขานะคะ ก็เวลาที่พี่ๆนะคะขับรถไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลหรือ หนึ่งพัน กิโลค่ะ แล้วดับเครื่องไปนะคะ ตรงเนี้ยตัวเครื่องเขาจะยังทำงานอยู่นะคะ จะยังได้ยินเสียงตัวเครื่องทำงานนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องคิดว่าพังหรือเปล่า ไม่ได้พังนะคะ เป็นการทำงานด้วยการไล่ความร้อนนะคะ ให้อุณหภูมิปกตินั่นเอง พออุณหภูมิปกติปุ๊บ ทุกอย่างก็จะเงียบไปเลยค่ะพี่ๆ มาค่ะ มาดูส่วนห้องเครื่องบ้าง ห้องเครื่องนะคะ ได้ทำการย้ายตำแหน่งนะคะ ให้เข้าไปลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อการ maintenance หรือการ service นั่นเองก็ ช่างนะคะจะทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะนี่เลยนะคะก็เป็นระบบระเบียบเลยค่ะ แล้วก็ตัวนิ่มๆของเราตรงนี้นะคะ เป็นที่นะคะกันเสียงแล้วก็กันสั่นนะคะไม่ให้เสียงนะคะเข้าไปในตัวห้องเครื่องนั่นเองค่ะ นี่ก็คือที่มานะคะของพี่ๆนะคะที่บอกว่าตัว Next Gen เนี่ยเสียงเครื่องไม่ดังเลยนะคะ แล้วก็ไม่สั่นด้วยนะคะก็มีตัวนี้ช่วยด้วยค่ะ มาดูแบตกันบ้างสำหรับแบตนะคะเป็นแบต เอ จี เอ็ม นั่นเองค่ะ เป็นแบตที่ใช้กับรถในรถในแบรนด์ยุโรปนั่นเองนะคะ แต่ Ford นะคะเขาก็ เห็นนะคะว่ามันแบบเป็นแบตที่ควรค่าจะเอามาใช้กับตัว Next Gen นะคะ ก็เลยเอามาใส่ให้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเปลี่ยนนะคะก็ราคาก็ได้อยู่นะคะพี่ๆได้อยู่เนาะแต่คือคุณสมบัติของเขาอะค่ะ คือเวลาที่ Ford ใช่ไหมคะ มันเป็น Ford แบบว่า Ford อะคือยังไงอะคือขับแบบว่าในทางออฟโรดซึ่งทางอะมันจะต้องไม่เรียบๆอยู่แล้วนะคะเผื่อไปในทางออฟโรดเนี่ยคือถ้าไม่ใช่แบต เอ จี เอ็ม เนี่ยค่ะมันจะทำให้น้ำกลั่นนะคะไหลออกจากตัวแบตนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ค่ะก็ทำให้น้ำกลั่นนะคะไม่ไหลออกไปจากตัวแบตทำให้คือแบตอะมันไม่เสื่อมเร็วนะคะ มาค่ะ มาดูจุดสุดท้ายกันนี่เลย อันนี้นะคะคือท่อแอร์นั่นเอง ท่อแอร์นะคะย้ายนะคะมาอยู่ห่างจากตัวห้องเครื่องค่ะทำให้ แอร์นะคะเย็นมากแล้วก็เย็นไวด้วยนะคะ คือต้องบอกเลยว่าทุกคนนะคะที่ได้นั่งในตัว Next Gen นะคะจะต้องบอกว่าแอร์เย็นมากนะคะ คือแบบเย็นจนแบบไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ก็คือที่มานั่นเองค่ะพี่ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของแต่งด้านข้างกันต่อดีกว่า มาแดงขออนุญาตปิดนิดนึง ตรงนี้มันก็จะยากๆ อึบอึบอึบโอเค มาค่ะ เมื่อกี้ดูถึงไหนกันแล้วนะคะ ถึงสติกเกอร์กันแล้วเนาะ มาดูลายสติกเกอร์กันค่ะ สำหรับลายสติกเกอร์นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์นะคะสาดโคลนนั่นเองค่ะ สีดำนะคะ มีตัวอักษร Ranger ด้วยนะคะ เบ้ามือจับคิ้วกันสาดราวหลังคาหนูแดงก็ติดตั้งให้ค่ะไปะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง สำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็น roll bar แขนยาว Outlander Style Off-Road เลยค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์นะคะที่รูปลักษณ์นะคะโอเคเลย แล้วก็ราคาก็ได้เลยค่ะ ราคาคือแบบว่ากลางๆเลยนะคะ นี่ค่ะสติกเกอร์ก็สาดโคลนนะคะมายันสุดกระบะเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายของเราค่ะ ครอบไฟท้ายไปให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ด้วยค่ะ มีโลโก้ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้ พร้อมกล้องมองด้านหลังเลยนะคะ เป็นไงคะพี่ๆหล่อถูกใจไหมคะสำหรับสีส้มคันนี้นะคะ ก็ถือว่ารถคันนี้นะคะก็เป็นต้นแบบที่ดีคันหนึ่งเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ก็สามารถแคปรูปรถคันนี้ค่ะ ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า ห้า สอง สี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ช่องทางคือเพจนะคะ คือเพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย